คุณได้อ่านข่าวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวทีมงานขึ้นมาหน่อย จะถามนะ จะถามคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคงไม่เห็นภาพ จะถามคุณผู้ชมในไลฟ์ด้วยก็ได้ คุณผู้ฟังเข้ามาดูไหมนะคะ ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ คือเดี๋ยวนี้คนชื่อแปลกๆเยอะนะ ชื่อแบบเราคงไม่มีแล้วนะ พิชิตวรรณาอย่างเงี้ยมีไหมเด็กสมัยใหม่หรืออะไรเงี้ย
อืม อ่า
น้องๆรุ่นใหม่อ่ะ เขาชื่ออะไรกัน
เอา เอาจริงๆที่เป็นอักษรตัวเดียวเรียงกันเยอะๆแบบนี้ผมไม่ค่อยเจอนะฮะ
รอเรือทั้งหมด6ตัวค่ะ คุณผู้ฟังหา
อืม
เด็กชายรอเรือ6ตัวอ่านว่ายังไงอ่ะ
คือ ใช่ ใช่ คือถ้าเป็นแบบรอเรือนะครับก็จะมีผสมรอลิงเข้ามาแล้วก็มีอักษรตัวอื่นที่เข้ามา อยู่ตรงหน้าด้านหลังหรือว่าตรงกลาง
ค่ะ
ของชื่อหรือว่าของประโยคนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ได้แบบว่าได้พอที่จะได้แกะได้เดาได้ว่า
ค่ะ
เนี่ยมันอ่านอย่างนี้นะหรือประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม <laughs> นั่นสิ
แต่พอ ชื่อนี้นะครับรอเรือ เรียงกันมา6ตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยผมไม่แน่ใจว่า
อ่านว่าระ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 รันอะไรอย่างเงี้ย
จะไปจับรอเรือตัวแรกหรือ
เออ
สองตัวแรกหรือไปตรงกลางหรือว่าท่อนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะฮะก็เดาๆกันนะฮะ
แต่มีคำตอบนะ
ถ้าถามคุณผู้ฟังว่า ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
คุณผู้ฟังคิดแวบแรกที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
อ่านว่ายังไง
จะรอเขาเม้นมาไหม
ได้สิ
หรอแล้วเราจะเฉลยเมื่อไหร่อะ
อืม <laughs>
<laughs> รอเรือ6ตัวเนี่ยใช่ไหมงั้นไปเล่าข่าวก่อนไหม
ได้ ครับผม
นะคะเดี๋ยวค่อยเฉลยใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่าผู้สื่อข่าวของช่อง3เนี่ยนะคะเขาก็ไปทำข่าวนี้บอกว่ามีนักเรียนชั้นป.2
อืม ครับ
ชื่อเนี่ยแปลกกว่านักเรียนคนอื่นๆจนกระทั่งคุณครูเพื่อนนักเรียนแล้วคนทั่วไปที่เห็นเขามีการปักชื่อไงเด็กน้อยอ่ะ
อืม ครับ
สมัยคุณก็ปักนะคือเห็นปุ๊บแล้วเฮ้ย เธอปักผิดหรือเปล่าเธอชื่ออะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็พากันสะกดตามน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำราบตำบลบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ ชื่อจริงของน้องคือเด็กชายแล้วก็รอเรือเนี่ย6ตัวด้วยกันแต่น้องมีชื่อเล่นก็คือน้องอาซิมนะชื่อเล่นคือน้องอาซิมนะแต่ชื่อจริงคือรอเรือเนี่ยเขียนเรียงกัน6ตัวเลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ปรากฏว่า น้องเนี่ยยังไม่บอกนะว่าชื่อน้องอ่านว่าอะไร <laughs> น้องบอกชื่อของตัวเองเนี่ยอ่านยากเพื่อนๆก็พากันขำแต่ก็ภูมิใจนะชื่อนี้ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนนะบอกคุณแม่ที่เสียชีวิตเป็นคนตั้งให้
อ๋อคุณแม่เพิ่มตั้งให้
น้องเองก็บอกว่าชื่อก็รู้ว่าชื่อตัวเองนะแปลกดีแต่ก็มารู้ภายหลังว่า
เออ โอเค โอเค
ชื่อตัวเองเนี่ยมีความหมายที่ดีด้วยนะคะ
อืมอืม
แล้วน้องอาซิมเนี่ยเป็นเด็กน่ารักนะครูบอกตั้งใจเรียนเข้ากับเพื่อนได้ดีเป็นที่รักของครูในโรงเรียนทุกคน แต่เป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แล้วคุณครูบอกว่าก็ไม่เคยเห็นนักเรียนชื่อแปลกๆแบบนี้นะอันนี้เจอ
อืม
เป็นครั้งแรกคนแรกเลยนะคะ
อืมอืม
น้องอาซิมนี่อยู่กับคุณย่าแล้วก็บอกโตขึ้นไปอยากเป็นตำรวจจะได้ปราบผู้ร้าย
เป็น ความฝัน
ใช่เท่านั้นถ้าเกิดน้องสามารถทำฝันทำสำเร็จก็จะเป็นเจ้าที่ตำรวจที่ชื่อแปลกที่สุดเลยไหม นะคะรอเรือ6ตัวอ่านว่ายังไง
รอเรือ6ตัว
นี่มีคนแสดงความคิดเห็นมาแล้วนะ
ครับ
คุณเจตบ้านไร่บอกว่าไง
ว่า
ระรอนรัน ระเดี๋ยวก่อนนะระรอนรัน
มีท่านไหน ให้แปลกกว่านี้ไหมครับ
อีกท่านบอกระรันรอน
ระรันรอน
ท่านแรกบอกระรอนรันท่านที่สองบอกระ รันรอนคุณนุชนาถบอกระรันรอนนาว่าอะไร
ฮะ
นาว่าอะไร
เอาจริงอะผมเห็นตอนแรกผมอ่านไม่ออกหรอกครับ
ค่ะ
ก็คุยกันนั่นแหละคุยกับน้องทีมงานแล้วตกลงอ่านว่าอะไร
ค่ะ แล้วอ่านว่าอะไรนาแล้วนาได้ถ่ายไหม
ฮะ
แล้วนาได้ถ่ายไหมความคิดนาแวบแรกที่เห็นอะ
ผมยังไม่ได้ทายเลยครับน้องก็เฉลยก่อน
เอาเหรอ
ครับ
นี่คุณเน็กสเตอร์บอกว่า ระรันรอนซึ่งแปลว่าบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว
ระ รัน
ค่ะ
รอน
ก็คือรอเรือตัวแรกก็คือระใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วก็อะไร รอเรือ อีก3ตัว
รอหัน
ก็คือเป็นรันอ่านว่ารันนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็รอเรือ2ตัวสุดท้ายก็คือรอน
รอน
ถูกไหมแยกเป็นแบบนี้
รอ รอน อ่า
ถูกไหมเนี่ย
อืม
ถูกเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะซึ่งชื่อของน้องนะคะเฉลยเลยละกันอ่านว่าเด็กชายระรันรอนซึ่งมีความหมายว่าบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวนั่นเองนะคะ
อืม
โอ้โห นะคะ
น้องอาซิม
ค่ะ
เด็กชายอาซิม
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเด็กนักเรียนที่ตรังนะครับจังหวัดตรัง
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ป.1
น้องบอกว่าชื่อตัวเองอ่านยากเพื่อนๆก็ขำแต่ตัวเองก็ภูมิใจในชื่อนี้นะแล้วก็ไม่เปลี่ยนด้วยคุณแม่ตั้งให้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเนอะว่าความหมายแบบดีแล้วก็
ป.1
น้องก็เป็นที่รักของทุกคนแต่ที่สำคัญก็คือน้องเป็นเด็กดีด้วยไงใช่ไหมคะ
ครับ
น้องก็เลยเป็นที่รักของเพื่อนแล้วก็ของคุณครูด้วยนะคะ
อืม